การดูแลของพลัสที่เนี่ยเหนือความคาดหมายพี่ไปเยอะมาก
บางจุดเนี่ยมันก็ดีขึ้นด้วยซ้ำมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา
ก็มีลูกชายกับลูกสะใภ้นะ แล้วก็มีอีกก็คือคนนี้มาอยู่เพิ่ม มันรู้สึกว่าเพิ่มระดับญาติเรามาก็รู้สึกเออปลื้มใจ
ดังนั้นเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเป็นอีกสิ่งสำคัญที่ทำให้ตัดสินใจเลือกซื้อบ้านที่นาราสิรินะครับจะมีระบบรักษาความปลอดภัยเรียกชื่อว่า ลิฟ ยี่สิบสี่ ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับจะมีระบบ เอ ไอ เข้ามาทำงานร่วมกับรปภ.ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นใจมาก
เวลามี visitor เข้าออกเนี่ยเราก็จะรับทราบตลอดเวลาว่ามีใครเข้ามาบ้านเราบ้างที่ประทับใจอย่างหนึ่งคือพี่รปภ.เนี่ยเขาก็ขับรถดูแลพี่ๆไรเดอร์มาถึงหน้าบ้านเราเลยนะเพื่อไปให้ถูกทางแล้วก็ช่วยดูแลความปลอดภัย
วันหนึ่งเราเดินจะขึ้นแกร็บเราก็มีได้ยินวอทำไมต้องรายงานเยอะจัง <laughs> เขาบอกเป็นระบบของที่นี่
ก็อยู่โครงการหมู่บ้านอื่นนะครับมาหลายโครงการแล้วนะครับแต่การดูแลของพลัสที่เนี่ยเหนือความคาดหมายพี่ไปเยอะมากเลยเวลาที่เราติดต่อไปทางพลัสเช่นอยากจะให้มาช่วยเหลือนะครับในเรื่องของตัวหลายๆอย่างในตัวบ้านเราพูดง่ายว่าเรียกเช้าบางทีเย็นมาถึงละ
เรื่องเล็กๆก็คือ สมมุติเรามาทุกวันเงี้ยก่อนจะขึ้นไปเรานั่งนิดหนึ่งเขาก็เอาน้ำมาเสิร์ฟซึ่งบ้านบ้านเราก็อยู่แค่นี้เองเราจะเดินไปซึ่งไม่ไกลเขาก็จะ เอารถกอล์ฟไปรับแล้วก็การทักทายสำหรับผู้จัดการเองก็โอ้เอาใจใส่ดีมากเลย สนามหญ้าสะอาดรับรองแขกได้อย่างดีโชว์ได้หรือส่วนบกพร่องไม่มีบางทีมันก็ดีๆในสายตาเราแต่เขาต้องจัดการแก้ไขซ่อมแซมให้มันดูดี ภูมิใจและอีกอย่างเวลาเพื่อนฝูงหรือว่าญาติเรามาก็รู้สึกเออปลื้มใจเข้าบ้านมาแล้วดูดูดี
ตั้งแต่วันแรกที่เราได้มีโอกาสเข้าไปเนี่ยจนวันนี้ที่จริงมันก็ยังให้ความรู้สึกนั้นบางจุดเนี่ยมันก็ดีขึ้นด้วยซ้ำนะครับแบบมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลาซึ่งมันก็ส่งผลต่อไอ้มูลค่าของโครงการที่มันก็จะค่อยๆเติบโตขอบคุณทีม Plus เลยนะครับที่ที่คอยดูแลโครงการเราไว้ดีมากๆ